อร่อยไหมลูก มิลาน่าอร่อยไหม <laughs> เอาเบาจะได้ จ้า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  จ้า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  <laughs> เบาๆลูกเดี๋ยวน้องเจ็บ เจเดนไม่โยน
แม่
ครับ
กินขนมได้ไหม
กินได้ลูก โอ้โหมันต้องนอนขนาดนี้เลยเหรอ สบายใจไหม
ไอ้เบอร์
นะสบายใจไหม อะไรนะ
ตึ๊ด
ไม่เข้าใจอ่ะ
ดาดา
อะไรนะ
นานา
อะไรนะ
ดาดา
เจเดน
เดเด
ยาเจเดน
มาม่า
มาม่าอ่ะ
มา
อันนั้นมิลานอ่ะ
เดเด
ไม่ใช่เจเดนอยู่นู่น
ป้า
ป้าป่าทำงานค่ะ
ป้า
ป้าป่าไปทำงานค่ะ
ป้า
ป้าป่ายังไม่มา ยังไม่มา นั่งนะลูก ไม่ใช่น้ำ นั่ง เอานั่งดิ ได้ยัง ได้ไหม นั่ง ไม่ใช่น้ำลูก นั่ง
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 นั่ง นั่ง
นั่ง
นั่ง นั่ง นั่ง
นั่ง
นั่ง
นั่งเองได้ไหม
นี่
ไม่ได้ ก็นั่งเองอยู่เมื่อกี้ อะไรคะ
เต้า
เท้าอ่ะ เท้าอยู่ไหนเท้าอะ
เต้า
เท้า จมูกอยู่ไหน จมูก จมูก แก้ม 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 อันนั้นผม แก้มอยู่นี่ แก้ม <laughs> ตา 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 ฟันอะฟัน อุ้ย แปรงฟันทำไง แปรงฟัน ยิ้มแล้วก็แปรง ยิ้มแล้วก็แปรง
กากา
อันนั้นหู อันผม หัวเนี่ย หัวเนี่ย